สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบ สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ เยอรมันเมื่อคืนมาแต่หลักร้อยนะครับ เด่นไม่มานะครับ ไม่ทราบว่าเป็นไร ไม่ทราบว่าหายไปไหนครับ ก็แสดงว่าสามรัฐในบรรดาสามรัฐนี้เยอรมันยังไม่เดินครับ สำหรับคนชอบเล่นฟังผมเสร็จ พิจารณาดีๆก่อนตามนะครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องผม ชอบคลิปผมแนวทางการวางเลขของผมครับ กดติดตามกด subscribe ไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดครับ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามครับผม เยอรมันวันนี้เด่นสี่ครับ เยอรมันประจำวันที่สิบ เยอรมันออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ เยอรมันวันนี้เด่นสี่ครับ เด่นสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ให้มาสี่คนนะ <laughs> สามสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่ครับผม ร้อย มัดอะไร ร้อยมัดหนึ่งครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันนะครับ <laughs> อันไหนเดินเล่นครับ อันไหนที่ไม่เดินไม่ต้องเล่นครับ ไม่จะไม่จำเป็นต้องเล่นสามรัฐเลยนะ สำหรับคนทุนเยอะก็ว่าไปอย่าง บางคนก็เมื่อคืนผมอ่านจากดูแล้วว่าเมื่อคืนมีคอมเมนต์ สามสี่ คอมเมนต์อยู่ว่า ได้รัดได้อัง <laughs> แสดงว่าเยอรมันก็เล่นแต่เสีย เออ แสดงว่าเล่นทุกหุ้นที่ผมวางจริงครับ ไงเลือกที่หุ้นมันเดิน เลือกหุ้นที่เดินก่อนเนาะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่วางนะครับ อย่างที่บอกไปครับ โอเคครับ สวัสดีสวัสดี คุณผู้ชม คุณ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ลิ้นชักเริ่มพันกันแล้ว